สวัสดีค่ะ มีรถซีดาน สี่ ประตูสภาพสวยสภาพป้ายแดงมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Nissan sylphy หนึ่งจุดหก SV เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบห้า ค่ะ รถมือแรกสภาพป้ายแดง ไมล์แค่ แปดหมื่น กิโลแท้นะคะ book service ครบเลยนะคะ หายากมากๆเลยนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ส่งเดือนละ เจ็ดพัน บาทเองนะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันค่ะ
นี่ค่ะ รถซีดานสี่ประตูที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ Nissan sylphy หนึ่งจุดหก SV เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบห้า ค่ะ ไมล์แปดหมื่นกิโลค่ะ เป็นรถมือแรกเลยนะคะ ประวัติฟรีดาวน์ส่งเดือนละ เจ็ดพัน บาทเองนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ airbag abs กุญแจรีโมทค่ะ ปุ่มสตาร์ทนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าระบบ central lock ค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ ดูเลขไมล์นะคะ แปดหมื่น กิโลแท้นะคะ รับประกันให้เลยค่ะ แอร์ก็เป็นแอร์ระบบดิจิตอลค่ะ แอร์แบ็กคูนานะคะ หายากมากๆเลยนะ รถสวยมากๆเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถซีดานสี่ประตูสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้นะ คันนี้เลยค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะคันนี้ ราคาโปรโมชั่นช่วงนี้อยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้สเกิร์ตรอบคันด้วย ได้ตัวท็อปนะ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะคะ ใหม่เอี่ยมเลยค่ะ ภายในสีดำแนวสปอร์ตด้วยนะคะ รถสภาพป้ายแดงเลยนะ หายากค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ รับประกันให้เลยนะคะ ใครกำลังมองหารถซีดานสี่ประตูสภาพสวยนะ ท็อปสุดของรุ่นแนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ น่าใช้ค่ะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ สภาพดีค่ะ ใครกำลังมองหารถซีดานสี่ประตูสภาพสวยสภาพป้ายแดง มือแรกวิ่งน้อยเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ ขับดีสุดๆเลยค่ะ Nissan sylphy นะคะ หนึ่งจุดหก SV เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบห้า ค่ะ ใหม่เอี่ยมเลยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุรับประกันให้เลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ คันนี้รับประกันเครื่องเกียร์ให้สองปีนะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ